เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะ ก็ยังมีพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาที่สนามหลวงบ้างก็มาเคารพ สักการะ พระบรมศพในพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะก็มีการทำความดีหลากหลายรูปแบบกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บขยะ เรื่องของการบริการเรื่องเครื่องดื่มและก็อาหารนะคะ แต่ก็มีอยู่ท่านหนึ่งนะคะนำภาพวาดของพระองค์ท่าน มาแจกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะแน่นอนว่าแจกเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ เพราะว่าทุกๆคนรักในพระองค์ท่าน แต่คนวาดนี้นะคะ เขามีหัวใจอย่างไรต่อพระองค์ท่าน เราไปพบกับคุณยุทธพงศ์ตาสมัยเอี่ยมนักศึกษาคณะศิลปกรรมปี 4 มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ นี่นะคะเจ้าของภาพวาดภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำไมถึงได้ ลุกขึ้นมาวาดภาพพระองค์ท่านคะ
คือก็แค่อยากจะวาดสักรูปสักรูปอะครับแล้วคือตอนแรกผมวาด แล้วมันไม่สวยเลย แล้วผมมาเดินดูที่มหาวิทยาลัยศิลปากร ที่เขากำลังจะทำงานชุดใหม่ แล้วได้เจออาจารย์ประทีป คชบัว คนที่ผมชอบมากเลย แล้วผมก็เปิดรูปให้เขาดูรูปมันไม่สวยเลยแล้วเขาบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกเราทำได้เท่านี้ก็คือเท่านี้ไม่ต้องแข่งกับใครใครจะว่าไงก็แล้วแต่อย่าดูถูกตัวเองพอคืนนั้นกลับมาผมก็วาดภาพนี้
ก็เลยวาดภาพนี้ออกมา วาดเป็นใหญ่ไหมคะเฟรม
ก็60 คูณ 80 เซนครับ
ใช้เวลาวาดนานไหมคะ
ประมาณเกือบอาทิตย์ครับ
ตื่นมาก็วาดตื่นมาก็มองตรงนั้นเติมตรงนี้วาดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เลิกงานมาก็ทำ
เลยใช่ไหมคะแล้วก็พอเสร็จสำเร็จก็อัดมาเป็นภาพโปสการ์ด
ก็มันก็มีคนช่วยหลายคนเพราะว่า เพื่อนผมเขาเป็นช่างภาพเขาก็ถ่ายจากภาพจริงมาเป็นภาพถ่ายให้ไฟล์มันชัดๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปอัดบางคนก็ ช่วยโอนตังมาให้เอาโอนตังไปมาอัดกันแบบว่าเพราะว่ารูปวาดมันมีได้แค่รูปเดียวแต่ถ้าเราอัดมาหลายๆใบอย่างเงี้ยครับตามกำลังเราก็แจกได้เผื่อแบบเขา ใครอยากได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกอย่างเงี้ยครับไปแปะไว้ที่หัวนอนหรืออะไรก็อยากจะได้นึกถึงพระองค์ท่าน
ทำไมถึงเลือกภาพนี้คะ
ตอบยากครับเพราะว่าเลือกยากเพราะรูปทุกรูป ก็คือรูปพ่อครับรูปไหนก็ได้แบบ แล้วผมว่าคงไม่ใช่แค่รูปนี้เดี๋ยวผมก็คงมีเวลาผมก็คงจะทำรูปเรื่อยๆครับ
มีความรู้สึกยังไงต่อพระองค์ท่านคะ
ก็ผมว่า มัน หาที่สุดไม่ได้แล้วครับที่เราจะมี กษัตริย์ที่ทำเพื่อ คนไทยทั้งประเทศขนาดนี้ สมัยก่อนผมเรียนที่มหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับเรียนราชมงคลกรุงเทพแบบว่า เข็มที่ติดที่เสื้อก็เป็นตาของพระองค์ท่านอย่างเงี้ยครับมันภูมิใจมากกระทั่งเพลงสถาบันว่า สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลมิ่งฟ้าภูวดลพระราชทานสมญานามให้ ผมไม่เคยลืมท่อนนี้เลยผมก็อยู่ในใจเสมอ พอแล้วเลยเดี๋ยวกลัวเราออก
ในฐานะที่เราเป็นพระสงฆ์นิกรอีกคนหนึ่งของพระองค์ท่าน จะน้อมนำเอาพระบรมราโชวาทหรือพระราชดำรัสหรือพระราชกรณียกิจอะไรที่เราจะดำเนินตามรอยพระองค์ท่าน
เหมือนท่านสอนไว้หมดทุกสิ่งแล้วครับเราก็แค่ทำในส่วนที่เราทำได้ อย่างผมก็ไม่ได้ว่าทำอะไรได้ดีหลายอย่างอย่างผมวาดรูปได้อาจจะไม่ได้ดีมากผมก็ทำออกมา ในสิ่งที่ผมทำได้บางคนเขาฉันไม่รู้จะทำอะไรฉันเก็บขยะอะ ฉันมีอาหารฉันเอาอาหารมาแจก ผมก็ทำในส่วนที่ผมทำได้ครับ
แม้วันนี้ไม่มีพระองค์ท่านแล้ว แต่พระองค์ท่านก็ยังอยู่ในใจนะคะ มีอะไรจะบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่บ้างไหมคะ
ก็ ผมว่าทุกคนรู้ดีอยู่ครับว่า พระองค์ท่าน ทำความดี โดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทน ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อให้คนไทยได้อยู่อย่างมีความสุขครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเป็นผู้ที่วาดภาพนะคะอันสวยงามแล้วก็ มาแบ่งปันให้กับ ลูกๆของพระองค์ท่านนะคะค่ะวันนี้ดิฉันแล้วก็น้องยุทธพงศ์ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เคยเห็นแต่แค่ในทีวีภาพขาวดำยันสีก็เพื่อประชา ท่านทรงงานจนร่างกายอ่อนล้าแล้วจากลา ประชาชน วันนี้พออยู่บนสวรรค์แต่พระเนตรนั้นยังมองลงมา ไม่ต้องห่วงลูกหรอกนะพ่อจ้าพวกเราประชา จะรักกัน เรารักพระเจ้าอยู่ ฉันรักพระเจ้าอยู่ ฉันรักพระเจ้าอยู่